สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะครับกับเกม Seven Knights Re:BIRTH กับหัวข้อ ตอนนี้มันจะมีตัวใหม่ที่กำลังจะอัพเข้ามานะครับ อย่างไคล์แล้วก็อากีล่านะคะเป็นอัศวินในตำนานหรือว่าตัวส้มตัวทองอะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนเรียกนะคะ โดยคลิปนี้ค่ะก็จะมาสรุปแล้วกันว่าเฮ้ยมันมีดียังไง แล้วมันเก่งไหมมันน่าปั้นไหมจากมุมมองแคทนะทุกคนเผื่อทุกคนจะได้เอาไปเป็นแนวทางไอเดียก่อนตัวเข้า เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมทุกคนมันจะมาแล้ว โอเค เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทหน่อยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อหากันได้เลย Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำในราคาพิเศษ พร้อมเกมอีกมากมาย โดยเฉพาะเกม Seven Knights Re:BIRTH ราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ยังเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ พร้อมโปรเด็ดเติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์ลุ้นรับฟรีอีกหนึ่งแพ็คแถมยังมีส่วนลดในครั้งต่อไปอีกนะ มีช่องทางในการเติมที่หลากหลาย รวมถึงช่องทางใหม่อย่าง S Pay Later เติมเกมถูกคุ้มกว่าใคร แล้วก็มี point แถมสะสมมีสิทธิ์อีกมากมายเยอะแยะที่ Richman Shop หรือจะ add ไลน์ไปคุยกับแอดมินโดยตรงก็ได้นะสำหรับไออัศวินในตำนานหรือแบบเออตัวส้มอะไรอย่างงี้ที่เพื่อนๆเรียกใช่ปะตัวใหม่สองตัวมันจะมีไคล์นะคะ แล้วก็อากีล่าที่จะมา โดยตัวไคล์เนี่ยแน่นอนนะครับทุกคนสามารถรับฟรีได้เลยหนึ่งตัวนะครับตอนเปิดเซิร์ฟก็ใส่โค้ดอันนี้เลยนะครับนี่ตามหน้าจอนะคะ ก็ใส่โค้ดเหมือนเดิมเนาะกรอกใน Official เขาเนาะถือว่าดีเลยมีการแจกตัวด้วยนะคะ แต่มันแจกแค่ตัวเดียวเนาะเอออย่างไรก็ยังดีอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันละครับกับตัวแจกฟรีอย่างไคล์กันละกันตัวในตำนานอ่ะมันเป็นอัศวินสายโจมตีนะสำหรับ skill มันเป็นยังไงบ้างอ่ะน่าสนใจยังไง skill โจมตีปกตินะคะ ก็จะทำให้สร้างความเสียหายปกติ แต่ว่าถ้าเกิดโจมตีปกติไปสองทีมันก็จะมีโบนัสพิเศษอีกหนึ่งครั้งอีก แล้วถ้าเกิดเราโจมตีปกติใส่ศัตรูที่มี debuff การเพ่งเล็งของผู้ทรงพลัง ก็จะทำให้มีโอกาสลบ buff ของศัตรูได้หนึ่ง buff นะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอแทรกขึ้นมานิดนึงแล้วกันไอ debuff การเพ่งเล็งทรงพลังนะคะ คือมันจะเหมือนประมาณว่าตอนเริ่มต้นเกมเนี่ยตัวไคล์มันจะแปะ debuff อันนี้ไว้กับตัวละครที่มีพลังโจมตีมากที่สุดในฝั่งทีมศัตรูนะ สมมติสมมติว่าโอเคแทโอ attack สูงสุดอะไรเงี้ยมันก็จะแปะไว้ที่แทโอไว้เลย และตัวที่โดน debuff นี้เนี่ยไคล์มันจะเล็ง แล้วมันจะตีเป็นตัวเนี้ยตลอดแน่นอนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าอันตรายมากเหมือนกันเนาะคือเวลามันโจมตีปกติ มันก็ลบ buff ไปด้วยเนาะเราคิดดูตัว damage อะไรอย่างเงี้ยหรือคนใส่แหวน skill อมตะ ตัวมีอมตะนี่ซวยกันไปหมดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของ skill เลย skill ที่หนึ่งมันจะเป็น skill ห่วงโซ่กดขี่ skill นี้นะคะ ก็จะทำ damage ใส่ศัตรูได้สี่คนสองครั้ง ความแรงขึ้นกับ เอช พี ของศัตรู แล้วก็เกิดศัตรูติดไอ้ skill เพ่งเล็งเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะโดน skill นี้แรงขึ้นอีก ส่วน skill ที่สองนะครับหลุมศพแห่งโซ่ไอ้ skill นี้มันโจมตีสี่ตัวเหมือนกัน พร้อมกับลบ buff สอง buff แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และถ้าเกิดศัตรูมีเหมือนเดิม debuff ไอ้เพ่งเล็งเนี่ยมันก็โดนแรงขึ้นอีกแล้ว ในส่วนของ passive นะครับตัวไคล์มันจะมีเพิ่มอัตรา cri ตลอดเวลาอยู่แล้ว ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดในทีมมีตัวกายภาพ สาม ตัวขึ้นไปนะ ก็จะทำให้ไคล์บล็อกการโจมตีได้ สาม ครั้งอีกด้วย และศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดในทีมเนี่ยก็จะโดน debuff เพ่งเล็งอ่ะอันที่แคทได้บอกไปนะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อไคล์ใช้ skill สอง ไคล์ก็จะทำ damage เพิ่มเติมอีกครั้งนะ ก็คือทำ damage ไม่สนพลังป้องกัน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของศัตรู มาสรุปกันจาก skill ทั้งหมดของไคล์โดยรวมคิดว่าดีไหมบอกเลยว่าอันนี้เป็นหนึ่งในตัวใหม่และดันแจกฟรีอีก เป็นตัวลบ buff ที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วบอกเลยว่าตัวไคล์เนี่ยชัดเจนมากๆเลยว่าเป็นไปได้ว่าจะสร้างมาเพื่อเคาน์เตอร์กับพวกตัวแทโอหรือตัวผีดิบช่วงนี้เลย คือมันได้ผลจริงๆเนาะอ่ะที่เล็งไปที่แทโอคือคนส่วนมากก็จะปั้นแทโอแล้วแบบ attack สูงมากๆอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะโดนแปะ buff เพ่งเล็งแล้วก็จะโดนนั่นแหละเคาน์เตอร์ได้เลย อันตรายมาก นี่แค่ยกตัวอย่างอะทุกคนไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแทโอ ถ้าเกิดเราตัวอื่นที่ attack เยอะอีกก็โดนเพ่งเล็งอีกโดนเก็บก่อนโดนลบ buff อะไรเงี้ย อืม แต่พวกที่ใส่แหวนอมตะอะไรอย่างงี้ อ่ะ ถ้าเกิดเขาโจมตีสูงสุด อันนี้ก็โดนเล็งโดนเพ่งโดนลบอีกก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ คือมันได้ฟรีอยู่แล้วด้วย คือตัวดีน่ามาปั้นแน่นอน ตัวต่อมาที่มานะคะกับสำหรับตัวส้มอย่างอากิล่า ตัวนี้อัศวินสายป้องกันสำหรับการโจมตีปกติก็ทำ damage ปกติบวกกับ Max เอช พี ของอากิล่าด้วย แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ ถ้าเกิดเราอัปเกรด skill นี้นะ เวลาอากิล่าโจมตีก็จะมีโล่ให้กับพันธมิตรหรือทีมเราไอ้ที่เลือดน้อยที่สุดนะ ส่วน skill ที่สองนะคะ มันจะเป็น skill โจมตีศัตรูทุกตัว damage ก็ขึ้นอยู่กับโจมตีกายภาพนิดหน่อย แล้วก็มีเลือดสูงสุดของอากิล่าอีกสองครั้ง skill นี้เนี่ยมันก็ทำ skill นี้มันจะสามารถลด turn death ของศัตรูได้อีกนะ แน่นอนปกติ death สาม turn ตุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะนี่ก็คือทำให้ตายจาก death ให้ไวขึ้นโคตรน่ากลัวเลยอะแต่ก็ต้องนั่นแหละว่า buff มันติดหรือเปล่าก็เป็นเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่ง และอย่าง skill นี้มันลดอัตราโจมตีจุดอ่อนอีกนะคะอ่ะ skill ต่อไปอย่าง skill ที่สองมันจะโจมตีได้สามเป้า ความแรงก็ขึ้นอยู่กับพลังโจมตีนิดหน่อยบวกกับ เอช พี สูงสุดเหมือนเคยนะ แล้วก็มีโอกาสติด death อย่างที่เห็นเลย และยังไม่พอนะคะเมื่อใช้ skill นี้มันก็จะมี buff อีกอย่างหนึ่งก็คือ buff link นะคะ skill นี้ก็จะ feel คล้ายๆลูดี้คือแบบ skill แชร์ damage กับเพื่อนในทีมเนาะส่วน passive ของอากิล่านะคะ ก็คือจะทำให้ศัตรูโดนลดต้านทานผล ยี่สิบ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยตลอดเวลาก็เป็นอันตรายอยู่นะก็ทำให้ติดพวกดีบง debuff death อะไรอย่างเงี้ยใดๆนั่นแหละง่ายขึ้นเนาะและอีกอย่างถ้าอาถ้าอากิล่าเนี่ยเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะฟื้นฟู เอช พี ของตัวเองได้อีกนะมาสรุปแล้วนะครับโดยรวมเลยคาดว่าตัวอากิล่าเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเออน่าสนใจน่าปั้นเหมือนกันโดยเฉพาะสำหรับคนที่ทำทีม death นะคะแล้วก็เอามาอยู่ใน พี วี พี ได้ด้วย อะอย่างแน่นอนตอนนี้ตัว death ที่มันมีกันอยู่ใช่ปะมันก็จะมีสี่ตัวแบบเออคิสน็อกโรซี่ที่เป็นตัว โอ เจ็ด เค แล้วก็เนี่ยแหละเพิ่งมาเป็นตัวอากิล่าตัวที่สี่นะและอย่างอากิล่าเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่ death คือมันสามารถลด turn death จากสาม turn ให้มันลดลงไงจะได้ตายไวคือดีมากเพราะว่าปัญหาบางทีของทีม death คือนานเกินแล้วแบบมันมีเวลาให้ฝั่งศัตรูได้แบบเออลบ buff death ออกหรือว่าฝั่งศัตรูเก็บเราได้ก่อนหรืออะไรใดๆใช่ไหมอันนี้คือโดนลดก็คือนั่นแหละมันก็จะลดเวลาไปอีกและที่สำคัญเช่นเคยนะคะสำหรับทีม death อันตรายของมันไม่ใช่แค่แบบติดแล้วรอสาม turn ตายแต่ถ้าเกิดมันติดอีกครั้งหนึ่งก็คือตุยเลยนะคะสำหรับแคทนะครับเดี๋ยวค่ะต้องมาดูกันอีกทีก่อนนะว่า พี วี พี เนี่ยมันจะมีคนปั้นทีม death อะไรยังไงเพิ่มไหมจากการที่มีตัวนี้เพิ่มเข้ามาเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีคนมาหัดมาเล่นทีมถึกเยอะแล้วถ้าเกิดใช้เป็น death เนี่ยมันก็น่าจะ work ส่วนใน พี วี อี นะคาดว่าสามารถเอามาปรับใช้ได้เลยก็ดีขึ้นแหละแทนที่จะต้องรอนาน ในการวนกี่เออกี่ห้าร้อยหกร้อย turn อะไรเงี้ยมีอันนี้มาก็น่าจะช่วยได้ดีขึ้นเพราะไอตัวอากิล่านั่นแหละถ้าเกิดมัน buff buff death ทำงานก็โคตรดีเลยและประเด็นคือมันยังมี skill ลิงที่เอาไว้แชร์ damage เอาไว้แบบป้องกันทีมตัวอื่นด้วยนะคือครบเครื่องมากเลยอะหนึ่งในตัวที่น่าสนใจ น่าเอามาอัปเกรดทีม death เพิ่ม ก๊อกก๊อกสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทแล้วก็วันนี้แคทขอแนะนำ ยู จี โฟร์ นะคะ ยู จี โฟร์ เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ง่ายและก็สะดวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์แค่เรามีมือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วผ่านโปรแกรมนี้ ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้ง ปิดคอมปิดเน็ตนะคะ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะ เออ เจ๋งปะล่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือไม่อยากเปลืองเน็ตอ่าไม่อยากเปลืองค่าไฟในการเปิดคอมทิ้งไว้ นี่เลยตอบโจทย์สุดๆ บอกเลยค่ะว่าราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบ บาทค่ะทุกคน ตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยที่คัดอยากแนะนำอยากให้ลองเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะคะ คือราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยค่ะทุกคน คุ้มมากจริง ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยมันแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าใช้ได้ดีแล้วก็ยาวนานสบายเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจ ยู จี โฟร์ นะคะ สามารถโหลดได้เลยในลิงก์ใน description นะคะแคทมีโค้ดส่วนลดด้วย โหลดผ่านลิงก์มีทดลองฟรีด้วยนะคะ เข้าไปลองกันได้เลย ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ สอง ตัวที่กำลังจะเข้านะครับ วันที่ สิบหก เนาะก็ในมุมแคทนะครับแคทบอกเลยว่าแคทสนใจทั้ง สอง ตัวเลย ก็อาจจะต้องเตรียมทรัพยากรมาปั้น แต่ต้องดูอีกทีหนึ่งนอกจาก skill การใช้จริงเป็นยังไง เฮ้ยแคทว่ามันก็น่าสนใจอยู่ดีนะ โดยแคทว่าอันนี้มันสามารถเปลี่ยน meta พี วี พี ได้เพิ่มเลยนะ เหมือนตอนนั้นที่คามูระมาใช่ป่ะ แล้วมันก็แบบนั่นแหละคนก็เอาลงกันเกือบหมดอ่ะ อันนี้ก็มาดูกันอีกทีว่าใครอ่ะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งประเด็นหลักสำคัญอย่างใครที่แบบเน้นโจมตีตัวแรงสุดในทีมเนี่ยโคตรอันตรายเลยทุกคน โดยเฉพาะแทโอที่อย่างทุกคนรู้กันมาคนปั้นแทโอแบบ attack แน่นๆสุดอะไรเงี้ยใครมันก็จะแบบอ่ะเป็นไปได้อ่ะไม่ได้บอกว่าแทโรอ่ะโจมตีมากสุดทุกคน แต่ก็คือแบบเป็นส่วนมากอะไรเงี้ยอย่างที่เห็นกันเยอะๆอะไรเงี้ยใช่ปะคิดสภาพการที่ใครไปเล็งแทโอด้วย แล้วมันก็ลบ buff พีดิบของแทโอที่แบบเป็นแบบจุดแข็งของมันมากๆอะไรเงี้ยส่วนอากิล่าเนี่ยมันก็จะมีความเจาะจงนิดนึงว่าโอเคเป็นทีม death แต่อ่านโดยรวมแล้วคือถ้าเกิดใครเล่นทีม death อยู่หรือสนใจทีม death นี่เป็นหนึ่งตัวที่แบบดีมากๆเลยนะ แต่จริงๆตอนเนี้ยคือคัดได้ลองเอาทีม death มาใช้เหมือนกันมันนานมาก กว่าจะทำอะไรตายไง ถ้ามีอันนี้มาก็ อืม น่าลองเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นไปได้คงจะปั้นใครก่อนนะคะ แต่ประเด็นสำคัญคือคัดได้ลองปั้นคิสกับน็อกไปแล้ว เออ ถ้าเกิดว่าเอาตัวที่สามมามันจะเยอะไป อาจจะต้องเอาตัวอะไรออกก่อนอีกที เพราะว่าในทีมหนึ่งก็มีตัว death สักแค่สองตัวพอมันต้องมี sup ตัวแทงอีกเนาะ อืม แต่ยังไงทุกคนก็คิดว่าอาจจะเปิดเก็บไว้สักตัวก็ดีนะทุกคนเผื่อเอามาใช้ในหลาย ๆ เคสได้ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับใครที่ฟังถึงตรงนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในไลน์ละกัน บ๊ายบายทุกคนนะคะฝากไลค์แล้วก็เมนให้กำลังใจกันได้นะเพื่อนๆ ไปแหละบาย